โมโม่มานี่
โมเป็นไงแคมุน
วิ่งเล่นตอนนี้นะคะหายก็อาการดีขึ้นหายป่วยแล้วคือจากวันนั้นที่ไปเช็คค่าไตค่าตับไม่ดีเลยเม็ดเลือดขาวไม่ดีเลยใช่ไหมคะพอ ให้น้ำเกลือไปประมาณ5วันแล้วก็กินยาบำรุงตับ แล้วก็เปลี่ยนอาหารปุ๊บเขาก็ไปเจาะเลือด ซ้ำ ดีหายหมดทุกอย่างเลยดีทุกอย่างเลยก็เดี๋ยวรอดูอาการอีก1สัปดาห์จะไปเจาะเลือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะไปเช็คอีกรอบหนึ่ง
<laughs> นี่เด็กจิ๋วเล่นอะไรคะ
เล่นอยู่เล่นกับโม เล่นแย่งลูกบอลกัน อ่ะ
นี่จิ๋วฝึกโยนไปให้เขาคาบมาคืนเหมือนเดิมดีกว่า
คือมันฝึกไม่ได้มันไม่ยอมอ่ะ
ได้เขาแล้วเกือบได้แล้วลูกมาเขาแล้วเกือบได้แล้วลูกมาฝึกต่อ
ยอมอย่าเอาไปรวมอย่าไปรวม บอกโม่ไปเอามา
ต้องให้ชูลูกบอลให้มันเห็นจนแบบว่ามันชินก่อนจนไม่สนใจมันแล้วเดี๋ยวโยนกลับไปมันก็จะคาบกลับมาให้
ไม่ได้หรอกลูกเดี๋ยวมันไม่รู้ครูบอกเหรอครูบอกเหรอลูกคิดเอง
ใครบอกคิดเอง เอามาให้พี่พิมพ์สิบอก
เอามาให้พี่พิมพ์
โมโม
โม่มาให้พี่พิมพ์แล้ว
โมโม
เอาลูกเดียวพอลูกเดียวพอ
โม่ ลูกเดียว เงาะโม่โม่ไปตรงไปหยิบมา
โม่มาให้แม่ลูกโม่
มาให้แม่มานี่โม่มาให้แม่ โม่มาให้แม่นะโม่โอ้โม่
โม
นะเห็นไหมเห็นไหมเขาแล้วเราฝึกค้างไว้ไงจิ๋ว
ดีดีโม่ดีมากดี ดี ดีอ่ะโม่ไป
แม่หนูไม่ได้โยนเลย
เดี๋ยวสิ
<laughs>
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิอ่ะมาให้พี่พิมพ์มาให้พี่พิมพ์
โอ้ดีดีดีลูกดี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 อ่ะไป โอ้ย
เห็นว่าบอกแล้วฝึกได้แล้ว
ดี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 อ่ะไป
นะ โมโอดี ดีมากดี ดีมากดี ดีมาก
ลูกบอลมาให้พี่
ดี นิ่ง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 
ขอลูกบอลหน่อย ดีดูดี
ดีมาก
ดีลูกดีลูก
นิ่งนั่ง <laughs> เฮ้ยแต่มันชอบป้ามากกว่านี่อ่ะให้ป้าลูกมา
ดีดี ไป
นู่นไปเอามาเลย
เอา
ไปเอาลูกบอลมาก่อนไปเอาลูกบอลมา
รักแม่แม่ไม่ต้องเอานะคะแม่ช่วยนั่งกั้นลูกตรงนี้ไว้ค่ะเดี๋ยวมันมาคาบแล้วมันเอาไปปน
อ่ะโอเค ไปเอานู่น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 
ดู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 
ให้ใครโมให้ใครโมให้ใคร
โมให้ใคร ให้ใคร
ขอโอ้โมดีมากดีดีดี
ดีดี
อ่ะดีดีมากดีมากอ่ะโมไปดูนะ
ดีดี
อ่ะไปยัง
ไปโยนไปเดี๋ยวไป
ไหนมาให้แม่มาให้แม่
ดี
ให้แม่หน่อย
ให้แม่ตลอดเลยอะไม่ได้ให้
เออเมื่อกี้มันก็มาให้ปลาครับมน
เหรอแล้วให้พี่พิมพ์มา
ไม่ค่อยให้น้องพิมพ์อ่ะ
ไม่หรอกเขานึกว่าพิมพ์แบบเล่นกับเขาไงแบบแย่งกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นเด็กเหมือนกัน
อ๋อจริงเหรอ เออเขาคิดว่าเด็กจะเป็นหมากับเขา
ไม่รู้ดิ อ๋อเนี่ยถ้าเกิดหมอบอกว่าอาทิตย์หน้านะคะถ้าโมโอเคสุขภาพแข็งแรงตรวจเลือดปุ๊บดีหมดพอวันรุ่งขึ้นก็จะผ่าเลยค่ะผ่าตัดทำหมัน
เฮ้ยจริงเหรอ แล้วผ่าเสร็จแล้ว
เพราะว่าเขาเริ่มโตแล้วต้องรีบผ่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไม่อยากให้เขาท้อง
โอ้โมคันเหรอลูก โมคันโมคัน
โอ้โมชอบป๊าป๊าเนี่ยดูดิโอ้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 
เป็นไรลุกขึ้นปีนขึ้นไปนั่งตักป๊าป๊า
โมเอาแล้ว
ทำไมอ่ะเขาให้แม่ไม่ยอมให้พี่พิมพ์อ่ะพี่พิมพ์ไปตรงนู้น
<laughs> พี่พิมพ์ไปฆ่ามั่งแล้ว
เออทำไมเขาไม่ให้พี่พิมพ์อ่ะแต่พิมพ์ลองขอสิ ให้พี่พิมพ์นะให้พี่พิมพ์ ให้พี่พิมพ์นะเขาให้มา
หนูต้องการเอามาให้กับมือแบบนี้มัน
น้องพิมพ์แบมือไว้
หนูบอกเลยว่าดีมากดีมาก
ให้พี่พิมพ์ให้พี่พิมพ์ลูกให้พี่พิมพ์นะ โมให้พี่พิมพ์โมให้พี่พิมพ์นี่ไงเขาให้แล้วโอ้
ในพิมพ์งอนเนาะเอ๊ะ
ดีมากดีมากโมดีมาก
ดีมาก
ดี
โอ้เขามาปล่อยให้พี่พิมพ์เลยเขารู้
หนูบอกดีอะไรที่เลยลูก
เขาบอกดีดีดี
ดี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 
เอาไหนอ่ะ
ไหนอะลูกบอล
ลืมลูกว่า
อ๋อโอเคให้พี่พิมพ์หน่อยแล้ว
โอ้ดี
โอ้ยเก่งดีดีดี
เอาไป
น่ารักจริงๆเลย ให้พี่พิมพ์ดิลูกให้พี่พิมพ์พี่พิมพ์ก่อนอ๋อเขาจะเล่นละเขาจะเล่น
ให้พี่พิมพ์ลูกให้พี่พิมพ์
ดี โอ้ดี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 
ไปนะคะโมนิ่ง นั่งนิ่งโมนั่งนิ่งเอา
ทุกวันมันแฉะเลย
อย่าเพิ่งดีดีดีเขานั่งเลยอ่ะ
คอยคอยดีคุณแม่บอกคอยดี
คอยนะคอยดีดี
ดีดีมาก
คอยดีมาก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 
ดีมากคอยคอย ดีมาก
ดีดีเอาโมเอา
เขาจะเล่นกับพิมพ์
เนี่ยแบบนี้เป็นเพราะจิ๋วเขาไปจู่โจมไงเขาเลยแบบนี้
อ๋อเราต้องนิ่งๆ
มันหนีแล้ว
เป็นครูต้องนิ่งๆลูก
ไม่ใช่พิมพ์ต้องนิ่งๆลูก
ไม่ใช่แม่ฟังก่อนนะ ทุกคนที่ไปหนูจะนั่งดูพฤติกรรมโม่
อ้าว
อ่ะโมมานี่มา
ทำไมคะ
ดิจิวยังนั่งดู
เขาจะปีนขึ้นไปนั่งดูโมอ่ะโม นั่งนิ่งโม โมนั่งนิ่งนิ่งนั่งนิ่งนั่งอ้าวไม่ใช่นี่คัน <laughs> โมนั่งนิ่งนั่งนิ่งคอย
หูเปิดอีกแล้ว
โมนั่งนั่ง คัน นั่ง นั่งนิ่งนั่ง นั่ง
แม่หนูต้องอยู่สูงกว่าเขาไงเขาจะได้เชื่อฟัง
เออ
โม นั่ง ไปดู
ไม่สนใจมานี่ นี่นั่งนิ่ง นั่งนิ่ง ไม่ใช่ ไม่เห็นได้เลย
เออนั่งนี่นั่ง
ป้าเมื่อกี้หนูเกือบหงาย
อ่ะป้าสั่งสิป้าเสียงคล้ายครู
โม ไม่ ไม่ นั่ง โม ไม่ ไม่ฟังนั่ง
นั่งแล้วไปนั่งบนตักป้า
ไม่ใช่นั่งตักปลาไม่ใช่
<laughs> มานี่ไปนั่งตักป้าทำไมลูก นั่งตักป้าทำไม ฮะเอาพี่พิมพ์อยู่บนโน้นเลย
พี่พิมพ์ลงมาพี่เอาพี่พิมพ์ ลงมาค่ะ
ลงไปตรงนู้นตรงนู้น ค่อยๆไหลแล้วจับไว้ไหลๆช้าๆ ค่อยๆเอาตัวไหลลงไปช้าๆแล้วลงมาช้าๆก็แค่นั้นลงมา
โม่ไปไหนแล้วคะ
โมโม่โมโม่มานี่
เรียกดูเถอะ
เขาไปฝังจิเห่าอยู่